โอเคครับผมทุกคนครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับแอดออนเบนเทนเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็จะมารีวิวในส่วนที่ขาดหายไปจากคลิปที่แล้วนะครับผมนะถ้าเกิดใครที่ได้ดูในคลิปที่แล้วนะครับผมคุณผู้ชมจำเอเลี่ยนที่ชื่อเกมเมเทอร์ได้ไหมไอตัวกบอ่ะ เออซึ่งมันสามารถที่จะปลดล็อก Master Control ได้เว้ยก็คือทำให้เราแบบแปลงร่างได้รัวๆแบบคืนร่างได้ทันทีอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องรอแบบแบตเตอรี่หมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะซึ่งผมมองว่ามันเจ๋งมากเลยนะและผมเองก็ไม่ได้รีวิวไปในคลิปนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะครับว่ามันจะทำได้จริงหรือเปล่านะครับผมนะอ่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องไปแปลงร่างเป็นตัวเอ่อเกมแมทเทอร์ก่อนเนาะ เกมแมทเทอร์นะครับไอตัวกบนี่ไป พลังของไอตัวนี้คือการแบบปลดล็อก Master Control ทุกคน ก็คือทำให้เราแบบแปลงร่างได้รัวๆคืนร่างได้อะไรเงี้ยนะครับโดยที่ไม่ต้องรอเวลาหมดอะไรเงี้ยนะฮะ อ่ะเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมตอนนี้คือแบตเตอรี่เราเนี่ยมันหมดอยู่เห็นไหมมันลดอยู่เนี่ย เออนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดไปใส่โค้ดนะครับผมนะเอ่อน่าจะอันที่สองปะนี่ ใส่โค้ดนะครับผมโค้ดมีชื่อว่าแปดสองเจ็ดสามนะครับแล้วก็ทำการกด submit ไปเลยเนี่ยแล้วมันก็จะขึ้นบอกว่า Master Control อะไรเนี่ยเออนั่นแหละนะครับก็คือตอนเนี้ยเนี่ย เราสามารถที่จะแบบแปลงร่างได้เลยเว้ย เนี่ย โคตรเท่ นะแต่ว่ามันก็จะติดในส่วนของแอนิเมชันอยู่นะครับ เออมันเจ๋งมากเลยนะคือในคลิปที่แล้วนี่คือแบบผมต้องรอเวลามันหมดอะถึงจะเล่นเอเลี่ยนตัวใหม่ได้ใช่ไหมแต่เนี้ย คือเนี่ยมันแปลงแล้วคืนได้เลยนะครับโคตรเจ๋ง เออนะฮะ เนี่ยแบบแปลงได้เลย เออน่าจะถูกใจคุณผู้ชมหลายๆคนนะรวมถึงผมด้วยค่อนข้างที่จะแบบถูกใจเลย เดี๋ยวที่แบบเราไม่ต้องแบบ รอเวลาอะไรเงี้ยนะฮะเนี่ย แปลงได้เลยนะฮะ เออแล้วมันก็จะมี Alien X ด้วยนะฮะทับฟังก์ชันนะครับใช้คำสั่งทับฟังก์ชันนะครับแล้วก็ Alien X นะครับ นี่พิมพ์อย่างนี้นะแล้วก็กดไปนี่มันก็จะเป็น Alien X ให้เราประมาณนี้นะครับแต่ว่ายังไม่มีพลังอะไรมานะฮะสำหรับตัว Alien X นะครับ เนี่ย ก็ต่อยตีได้อย่างเดียวนะครับยังไม่มีพลังอะไรเนาะ เอออันนี้ก็คงต้องรอเวอร์ชั่นใหม่นะรออัปเดตนะครับเนาะเออแต่ตอนนี้คือผมติดใจไอ้ Master Control มากเลย คือมันแปลงร่างได้ไม่จำกัดเลยเนี่ยเออนะใครที่แบบอยากจะเอาไปแปลงร่างรัวๆนะครับบอกเลยว่าเจ๋งเลยนะฮะ อ่าเป็นตัวอะไรดีทุกคน ก่อนไป โฟอาร์มแล้วกันไป ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้เป็นเอ่อคลิปรีวิวเสริมเฉยๆนะ ไม่ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ แค่อยากจะมาแบ่งปันมาแชร์เฉยๆนะครับ เพราะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้รีวิวในส่วนของไอตัวเกมเกมแมทเทอร์ไปไง เออว่าไอมันทำอะไรได้อะไรเงี้ย นะ ก็คือมันสามารถที่จะ ปลดล็อก Master Control ได้นั่นเองนะ ก็คือแปลงร่างได้รัวๆ แล้วก็คือร่างได้ทันทีอะไรเงี้ยนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เอ่อมาแถม Alien x ให้อีกตัวหนึ่งนะครับผมนะ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมนะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะคลิปนี้นะ อ่ะ ก็ไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเจอกันนะครับ